เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีสานต่อโครงการโคกหนองนาเป็นกิจกรรมเอามือสามัคคีเสริมสร้างคุณภาพทางอาหารลดรายจ่ายสร้างรายได้คนในชุมชนนายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเปิดเผยว่าอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีแปลงโคกหนองนาจำนวน4แปลงและมีแนวทางในการจัดกิจกรรมเครือข่ายเดือนละ1ครั้งเพื่อสร้างต่อโครงการและพัฒนาคุณภาพทางอาหารลดรายจ่ายสร้างรายได้ให้คนในชุมชนในกิจกรรมเอามือสามัคคีทั้งนี้นายจักรกฤษฟังชลจิตนายอำเภอดอนสักและนายสมยศคงทองรักษาราชการแทนพัฒนาการอำเภอดอนสักพร้อมกับคณะกรรมการเครือข่ายโคกหนองนาได้ดำเนินการเอามือสามัคคีประจำเดือนเมษายน 2565 ณ แปลงนายท่าดาชูแสงหมู่ที่ 9 ตำบลปากแพรก อำเภอดอนสัก จังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยกิจกรรมดังกล่าวมีทางการลงแขกทำปุ๋ยหมักปลูกต้นสวรสและปูพลาสติกบ่อน้ำเพื่อกักเก็บน้ำไว้เลี้ยงปลานอกจากนั้นยังมีกิจกรรมการแลกเปลี่ยนพันธุ์ไม้แลกเปลี่ยนผลผลิตจากโคกหนองนาในแต่ละแปลงรวมไปถึงการพูดคุยเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินโครงการโดยนายอำเภอดอนสักได้ร่วมให้คำแนะนำในการทำกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อให้สมาชิกสามารถสร้างงานสร้างอาชีพและพัฒนาคุณภาพชีวิตในกิจกรรมเอามือสามัคคีได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ณ ประภัสมณีแสงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน